สเปซซัมเมอร์คูแลนต์กันหม้อน้ำเดือด กันสนิม กันหม้อน้ำรั่ว
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับเราอยากจะคุยกับ ทีมงานของน้องๆนะครับเรื่องของการสนับสนุนให้มีการแยกงานสอบสวนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตำรวจก็จะเบาลงอ่าอ่าสุกัญญา
ค่ะ
งานก็จะเบาลงจะได้มีเวลาอยู่กับลูกเมียมากขึ้นความตึงเครียดในครอบครัวความตึงเครียดระหว่างชั้นผู้น้อยกับผู้บังคับบัญชาก็จะได้ไม่ต้องถือปืนไปหากัน
ก็ เราก็จะเห็นข่าวใช่ไหมคะ ก็ตั้งแต่ทำเพจมาก็มีเยอะค่ะตำรวจก็จะมาพูดคุยว่า เอออยากปฏิรูปตำรวจใช่ไหมได้งั้นเอาเลยปฏิรูปก็ขอเงินเดือนเยอะขึ้นนะแล้วก็ขอให้ตำรวจเนี่ยทำงานวันละแปดชั่วโมงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์จะได้หยุดอยู่บ้านกับลูกกับเมียบ้างไม่ต้องทำงานเนี่ยตากแดดตากลมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำอย่างเงี้ยทำเพื่อใคร
จริงเขาทำงานหนักนะ ผมเห็นยืนกลางถนนตั้งแต่เช้ายันค่ำกัน
ค่ะ เพื่อเพื่อใครอะคะ
เพื่อประชาชน
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็ อยากให้ ก็อยากให้แบบ ตำรวจนะคะเขาเป็นที่พึ่งของประชาชน
ครับ
ก็อยากให้เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง
อืม
ทำงาน เพื่อรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงเพราะเขาคือข้าราชการ ไม่ใช่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่ข้าราช เจ้านาย
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะฉะนั้น ก็ให้ยึดความสุขของประชาชนไว้เป็นหลัก
ครับ
ค่ะไม่ใช่แบบว่าเอาเวลาไปแบบรับใช้แต่เจ้านายและลูกเจ้านาย
ครับนะครับเป็นเป็นวัฒนธรรมของตำรวจป่ะครับเจษฎาเราได้เห็นนะครับว่า บางทีก็งานการไม่ได้ทำมัวแต่ต้อนรับเจ้านายใหญ่
เข้าไปโรงพักไม่มีใครอยู่บ้าง
อ่า
เห็นบ่อยโดยเฉพาะกลางคืน
อ่า
เราก็ไม่ว่าหรอกบางทีความเป็นไทยก็เราอยากจะปล่อยนิดนึงความสะดวกสบายแต่ว่าคนจะเป็น กลางๆมากขึ้นกลางมากขึ้นคือไม่เกินไปไม่มากเกินไปไม่มากเกินไป ทำงานเหรอทำงานเรารู้นะว่าคุณเหนื่อยเหมือนกัน
ครับ
บางตำแหน่งก็ อ่าโอเคอย่างจราจรโอเคก็ยืนโบกอะไร เรารู้ว่าคุณเหนื่อย
แต่แปลกนะงานงานนี้พอเหนื่อยมากนะ
สายตรวจ
รับสมัครแค่สองร้อยตำแหน่งสมัครเกือบสองแสนนะครับ
ใครไม่อยากเป็นบ้าง
เออ
ใครไม่อยากเป็นบ้าง
คือมันเหนื่อยแต่ทำไมคนอยากเป็นมากเนี่ยผมก็ยังแปลกงานเหนื่อยเป็นภาระที่คนบอกว่าน่าลำบากแต่ว่าสมัครไม่กี่ตำแหน่งมากันเป็นหมื่นเลยยี่สิบตำแหน่งสมัครหมื่นนึงอืม
ใครไม่อยากเป็นบ้าง
อืม
สวัสดิการก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยอาจจะถึงมือบ้างไม่ถึงมือบ้างเรารู้ว่าโดนอมไปเยอะ
ครับ
แต่มันมี
อ่า
คุณได้ความชอบธรรมใน บางอย่างที่ประชาชนทั่วไปไม่มี
อืม
คุณได้สิทธิประโยชน์ความเป็นองค์กรใหญ่โตซึ่งระบบอุปถัมภ์เนี่ยทำให้คุณเข้าใจว่าเข้าไปอยู่แล้ว เป็น มีบารมี
มีอำนาจมีอำนาจเอาไปคุ้มครองธุรกิจได้มีอยู่มีอยู่นะครับอ่าอ่า
มีบารมีสูง
พี่ทิน บางบางอ่าอ่าพี่แจ็คอยู่ในสายนะครับพี่วัชระร่วมแจมด้วยสวัสดีครับคุณวัชระเพชรทองครับ
สวัสดีครับคุณยุติยงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพและผู้ร่วมรายการครับ
ครับมีมีน้องๆนะครับมีน้องๆผู้ที่เขา ต่อสู้ดิ้นรนกันนะครับเพื่อที่จะให้งาน สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมีการพยายามแยกให้งานสอบสวนกับงาน
ครับ
ปราบปรามเนี่ยเอากันให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้ความยุติธรรมอยู่กับประชาชนเนี่ยผมเห็นคุณวัชระ
ครับ
ต่อสู้เรื่องนี้มานานเช่นกันนะครับ
ครับ
อ่าอ่า
ผมก็ขอสนับสนุนครับ ขอสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับกับ การกระทำของเยาวชนน้องๆนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างเพจและก็ได้ร่วมกันเคลื่อนไหวทาง อินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่ามีมีพลังมากนะครับในในโลกยุคปัจจุบันครับ
ครับมอง
ครับ
มองยังไงครับมองมองการปฏิรูปเที่ยวนี้เนี่ยฮะจะทันการไหมครับจะทัน กับการปฏิรูปเที่ยวนี้ไหมครับ
ครับผมได้เห็นถึงความตั้งใจของท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะครับ ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแล้วผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ในการที่จะแยกอำนาจการสอบสวนออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ เพราะก่อนหน้านี้ท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ท่านก็ได้ เขียนบทความแสดงความคิดเห็น ถึงลักษณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องมีการปฏิรูป โดยการแยกอำนาจการสอบสวนออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แล้วครับ
ครับครับ
เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยมัน โลกพัฒนาไปไกลแล้วครับและ ระบบตำรวจของประเทศเราเนี่ยยังล้าหลังอยู่มากครับ
ครับ
ปรากฏว่าพี่น้องตำรวจทั่วประเทศเนี่ยโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนเนี่ยตกอยู่ภายใต้อำนาจของ พวก โรงเรียนนายร้อยจปรครับ
อืม
อ่าแล้วแต่จะสั่งเลยครับพวกผู้กับพวกผู้การพวก ผู้บัญชาการรวมทั้งผบตรนะครับจะสั่งพนักงานสอบสวนให้ไปทิศทางไหนซ้ายหันขวาหันให้หลุดคดีก็ได้ให้ มีคดีเพิ่มขึ้นมากขึ้นก็ได้ นะครับเรียกง่ายๆว่าตั้งศาลเตี้ย
ครับ
และพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมมาโดยตลอดครับ
ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เยาวชนได้ ได้ลุกขึ้นมานะครับทำในจุดนี้เนี่ยผมขอสนับสนุนครับและผมคิดว่าทำให้เยาวชนไทยได้มีการตื่นตัวทางการเมืองคือการตื่นตัวในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมโดยเริ่มต้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณอัจฉริยะครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับคุณยุทธิยง และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ ก็เราได้เห็นนะครับว่ากระแส กระแสความตื่นตัวของสังคมเรื่องนี้มีสูงมากนะครับแล้วก็ได้เห็นคือ มีความพยายามที่จะให้มีการปฏิรูปก่อนหน้านี้มานานแล้วล่ะแต่ก็มีการถกเถียงกันแต่ก็ไม่เคยเห็นกลุ่ม รณรงค์ออกมาอย่างชัดเจนเหมือนกับภาคประชาชนแบบนี้เจษฎา
มันเป็น ธรรมชาติของวิวัฒนาการ ทุกประเทศจะเป็นเป็นมา ทุกประเทศจะเจอต้องเจอเคยเจอปัญหาเฉพาะทางแล้วก็จะต้อง แก้ไขในทางนั้นแต่จะต้องใช้เวลาตลอด
ครับ
มันจะต้องเกิดวิกฤตทุกครั้ง
ครับ
นี่คือวิกฤตแล้วนี่คือวิกฤตจริงๆและเป็นโอกาสเดียวไม่ทำรอบนี้ก็ไม่มีทาง
อืม
ถามว่า จะทำรอบนี้หรือว่าจะต้อง รอให้ประชาชนออกมาเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้
อืม
ถามว่าที่ผ่านมาคนเขาออกมาในเรื่องของสีของเรื่องของการเมืองแต่แต่สิ่งเนี้ยถ้าหากว่าถอยกเลิกเรื่อง
ครับ
เรื่องการเมืองไปสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในใจคนคืออะไรอย่างที่ผมบอกตอนแรก
อ่า
ก็จะเหลือเรื่องตำรวจอึดอัดใจอยู่ข้างในได้แต่ก้มหัวแล้วก็เก็บไว้ข้างใน
ครับ
ตอนนี้มีโซเชียลมีสมาร์ทโฟนมีอะไรสารพัดอย่าง
อืม
คนเริ่มเกาะกลุ่มกันในโลก โลก
คือการการสื่อสารการแสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมีเสรีภาพมากขึ้น
เสรีภาพมากขึ้น
แล้วก็ถึงกันไวนะถึงกันไวการสื่อสารถึงกันไว
ถึงกันไวขึ้น สิบปีที่แล้วจะไม่เกิดการปฏิรูปแน่นอน ถึงแม้ว่า
อืม
อาจจะมีพูดการพูดคุยบ้าง
อืมอืม
แต่ประชาชนไม่ไม่กล้าที่จะเกาะกลุ่มกันในเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่มีการสื่อสาร
ครับ ครับ
ยุคนี้มีการสื่อสาร
ครับ
คนก็มีความรู้มากขึ้นกล้าที่จะแสดงตัวมากขึ้น
ครับ
พอถามว่าถ้าไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ วันหน้าถ้าเขาคนกล้าแสดงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จะเป็นอะไรจะเป็น
มันก็ต้องปฏิรูป
จะเป็นม็อบล้มล้าง สำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไร
อืม อืม
แนวทางนั้นเหรอผมว่าอย่าให้ไปถึงระดับนั้นเลยดีกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
เรามีหนทางที่จะแก้ไขในปัจจุบันนี้
เรามีกลไกเรามี สนชเรามีสปทนะครับคสชก็ได้ออกแบบมาแล้วนะครับที่จะให้ประชาชนได้ใช้ช่องทางนี้ไปสู่การสร้างสรรค์ประเทศนะครับผมคิดว่า มีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่าเชษบ้างเชษบ้าง
ครับก็ <clears throat> อย่างน้อยๆผมก็เป็นเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งนะครับที่อยากจะทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่เพิ่มขึ้น สิ่งที่ทำนะครับมันเป็นผลประโยชน์กับสังคมเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติ
ครับ
นะครับซึ่งเราเราผมไม่ได้มองว่าชีวิตผมเนี่ยต้องออกมาเรียกร้องความเป็น เอ่อเรียกร้องผลประโยชน์ส่วนตัวสิ่งที่ผมทำทำเพื่อสังคมทำเพื่ออนาคตของลูกหลาน
ครับ
นะครับทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นทำให้ความถูกต้องเนี่ยมันกระจ่างชัดเจน
อืม เราเจอกับตัวเอง
ครับ
เราถูกกระทำกับตัวเอง
ใช่ครับ
ผมจำได้นะครับ มีนักศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อสิบกว่าปีก่อน เดินข้ามถนนแถวพระรามสี่
ครับ
นะครับ แถวแถวคลองเตย เอ่อ เพื่อจะไปมหาลัยกันมั้งฮะ แล้วถูกเจ้าหน้าที่ยัดยาไปนะครับ เขาก็ต่อสู้นะครับ
ครับ
ต่อสู้วันนี้เขาก็ออกมาเป็นหมอแล้ว เขาก็ให้อภัยกับการกระทำของ ตำรวจ แต่ว่า เราได้เห็นนะครับว่าไปทำกับเขาทำไม ใช้อำนาจความอยุติธรรมกับ คนทำไม อืม
ครับคือเขาจะเล่นงานกับคนที่เขาไม่รู้กฎหมาย
ครับ
แล้วก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ครับ
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่พบกับตัวนะครับเขาไม่รู้หรอกครับ
อืม
ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างแต่สิ่งที่ผมทำอยู่นะครับอยากจะให้คุณได้รับความถูกต้องยุติธรรมด้วยถ้าเกิดไม่มีใครมาสั่ง ให้พนักงานสอบสวนล้มคดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามระบอบของกระบวนการยุติธรรม
อืม ครับ
ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดครับ
ครับ
สิ่งที่ผมต้องการ
อ่า อ่า พี่ทิน พี่ทินรู้จักกับกลุ่มน้องๆนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ติดต่อกันทางไหน
ทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
อืม
กับเจษฎาแค่นั้นแล้วก็เพิ่งจะมารู้จักตัวจริงวันนี้
<laughs>
น้องทุกคนก็เพิ่งจะมารู้จักกันวันนี้ค่ะ
เลยครับ ไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักกันมาเลยค่ะ
อืม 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 อ่า อ่า กัญญา กัญญาจบการศึกษาจากไหน ถึง ถึง ถึงตื่นตัวเรื่องนี้
จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
อืม ครับ แล้วก็ เอ่อ ตื่นตัวเรื่องนี้นะ
ค่ะก็สนใจเรื่องนี้มานานแล้วค่ะก่อนที่จะเข้าเรียนมหาลัยอีก ก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดแบบเราอยากเห็นสังคมเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ อันดับแรกมันก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
ครับ
ที่เราคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องลงมือทำให้คนอื่นเห็นก่อน ก็ก็ มันก็จะเป็นแบบ เหมือนให้ตัวเราอะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นนะคะว่าวันเนี้ยเรายืนหยัดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
ครับ
เราเห็นการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีเกี่ยวกับตำรวจอะค่ะ
คิดยังไง คิดยังไงกับการที่พี่ๆน้องๆตำรวจเนี่ยเขาลำบาก จริงๆ ลำบากตรงที่ว่า พอจะได้ตำแหน่งหรือจะ เลื่อนตำแหน่งกันเนี่ยต้องหาเงิน ต้องไปจ่ายเงินสามล้านห้าล้าน
ค่ะ
บางคนไปปล้นนะ
ค่ะ
ไปปล้นเอาเงินมาให้เจ้านายตัวเองนะ เป็นข่าววันก่อนจำได้ไหม
ค่ะ
เออทำไมประเทศของน้องเป็นแบบนี้
ก็ ก็เชื่อว่าทุกคนนะคะตั้งแต่ พนักงานบริษัทเอกชนข้าราชการตั้งแต่ระดับเล็กถึงระดับผู้ใหญ่ทุกคนอยากมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
อืม ครับ
แล้วทำไม วันนี้เรา ไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าคุณเก่งจริงคุณก็แสดงศักยภาพของคุณออกมา
อ่า
ทำผลงานยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องยืนหยัดในสิ่งที่ดีถ้าวันนี้ประเทศไทยที่เป็นเมืองพุทธอะถ้าเราเชื่อว่า ทำดีเราได้ดีแล้วทำไมเราถึงไม่ทำความดี
อืม
ใช่เพราะเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยอะค่ะมันไม่ใช่แค่ตำรวจแต่ว่า เออมันเป็นที่ระบบของประเทศไทยคือระบบอุปถัมภ์ซึ่งมันมีกับประเทศไทยมาช้านานแล้ว ไอ้คำว่าระบบอุปถัมภ์เนี่ยแหละ มันเป็นตัวที่แบบ อ่าพูดถึงตำรวจอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตัวที่อ่าทำให้ตำรวจช่วยเหลือกันเองจากผิดมันก็เป็นถูกได้อย่างน้องเงี้ยเขาโดนยัดยาเสพติด
อ่ะ อืม อืม
ถามว่าถ้านี่เขาไม่ผิดอ่ะแล้วทำไมกระบวนยุติธรรมอ่ากฎหมายประเทศไทยไปไหนอ่ะกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาวิแพ่งวิอาญา ทำไมนะตอนนั้น เขาไม่ผิดทำไมเขาถึงไม่สามารถที่จะแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองได้
อืม
โดนจับใส่กุญแจมือแล้วไปอยู่ในห้องขังเลย
อืม ครับ
เพราะอะไรถ้าเพราะถ้าไม่ใช่เพราะระบบอุปถัมภ์ของประเทศไทย
อำนาจบาตรใหญ่ไง
ใช่ค่ะ
ครับ
ทั้งนี้
ความยั้งคิดต่อมโนธรรมไม่มี
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อว่าวันนี้เราทำดีเราจะต้องได้ดีเราก็จะต้องยืนหยัดในสิ่งที่ที่ดีของเราเราสามารถสร้างผลงานได้ จับกุมคนที่ค้ายาเสพติดทำผิดกฎหมายเพื่อให้เราได้ผลงาน อ่าคนเหล่านั้นนะคะถ้าเกิดเขาผิดจริงๆอ่ะ เราก็สามารถจับเขาเพื่อเอาผลงานได้ แต่ไม่ใช่ไปจับแพะชนแกะแล้วมาสร้างว่าเฮ้ยเนี่ย
อืม
มันเป็นผลงานของฉัน
อืม
เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นนายพันนายพล
มีอยู่ครับในสังคมนี้มีอยู่อ่าเจษฎาเจษฎามีอะไรจะฝากเชิญฮะเชิญ
ใช่ค่ะ
เราเชื่อมั่นว่าตำรวจสามารถจะดีขึ้นได้ร่วมกับประชาชนประชาชนก็จะต้องดีขึ้นด้วยไม่ทำผิดกฎหมายมากขึ้น
อืม
คนก็จะกำลังเรียนรู้มากขึ้นการศึกษาดีขึ้น
ครับ
จะทำผิดกฎหมายยิ่งการศึกษามากขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำผิดกฎหมายน้อยลง
อืม
แต่เช่นเดียวกันสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องปรับตัวด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ทำไมทำไมความตึงเครียดถึงอยู่บนโรงพักนะครับสังคมเขาตั้งคำถามทำไมตำรวจชั้นผู้น้อยถึงต้องไปยิงกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่อยู่เป็นประจำอยู่บนโรงพักเป็นข่าวเนี่ยอ่าน้องๆวิเคราะห์ให้ฟังที่เกิดอะไรขึ้น ทำไมการอยู่ร่วมกันถึงไม่มีความสุขเออเออมันเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่ทำงานแห่งนี้
จำนวนตำรวจไม่น้อยที่จะบอกกับผมว่าเขาเครียดในที่ทำงานของเขาเขาเครียดมากเพราะว่าเขาไม่มีอิสระ
อืม
ในการทำงานของเขาเขาจะต้อง
อืม
ทำตัวเหมือนหุ่นยนต์ทำเฉพาะสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆถ้าไม่ถ้าอยากขยับไปทางอื่นคุณก็ต้องทำในสิ่งที่เข้าตาเจ้านาย
อืม
แต่สิ่งที่เข้าตาเจ้านายมันก็อาจจะติดขัดกับเขา
เป็นความผิดอีกต่างหาก
บางที เป็นความคิดอีก บางทีเขาก็โอเค เขาก็อยู่อย่างนั้นเขาก็สบายใจไปแต่เขาก็ เขาก็เริ่มรู้สึกเหมือนกันไงว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ควรเป็นอย่างนี้
ครับ
บางคนอยากทำความดีนะอยากทำความดีผมคุยกับหลายตำแหน่งที่เป็นผู้จับกลุ่ม บางคนก็เป็นคนจับแพะเขาก็จะมาระบายกับผมนะ
อ๋อ
แล้วเขา เขาเขาต้องทำแต่เขาไม่ได้อยากจะทำ
ไปจับแพะเนี่ยนะ ทั้งทั้งที่ไม่อยากทำ
ครับมีเยอะมีเยอะ เขาจะระบายกับผม
อืม เอาแล้วแพะเนี่ยกี่ชีวิตไปแล้วล่ะที่รับรับเวรรับกรรมเจอเวรเจอกรรม
อ พอเขาทำบางอย่างที่มันถูกบางทีเขาทำชั่วมาตั้งเยอะแต่พอทำดีปุ๊บ กลายเป็นเรื่องที่ เจ้านายรับไม่ได้ คือเขาทำมาเยอะ
อืม
เขาช่วยเจ้านายมาเยอะเขาช่วยทำอะไรมาเยอะแต่พอมาทำ
ครับ ช่วยเจ้านายทำสิ่งเลวๆมาเยอะ
พอทำอะไรเพื่อตัวเองสักนิดหนึ่งไม่ถูกตาเจ้านายก็จะต้องถูกเล่นงาน
อืม อืม
อืม ไปอยู่
ตำรวจชั้นผู้น้อยระบายให้เชษฐ์ฟัง
ใช่
ใช่เจษฎาฟัง
ครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ อันนี้ขอขอเพิ่มเติมจากพี่เจตนะคะ
นะครับ เชิญเชิญครับ อืม
เรื่องการตำรวจที่บอกว่าเขาอาจจะทำงานอย่างไม่มีความสุข อาจจะแบบโดนคำสั่งจากเจ้านายอย่างเงี้ย
อืม
อย่างบางทีเขาก็รู้แหละ อะไรผิดอะไรถูกใช่ไหมคะ
ครับเขารู้
อ่า อย่างที่เรียนไปเมื่อข้างต้นรายการที่บอกว่า ตำรวจชั้นผู้น้อย โดนยอดใบสั่งจาก
อืม
ผู้กำกับอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตำรวจฝ่ายไหนอะค่ะปราบปรามป้องกันสืบสวนอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาไม่ได้อยากจะกระทำความผิดแต่ว่าก็เจ้านายสั่งมาให้ขัดยังไงอะ
อืม ครับ
ขัด จะไปจะไปขัดเจ้านายตัวเราก็โดนเด้งใช่ไหมคะแล้วก็
อ่าโดนรับอยู่ลำบากอีก
ยิ่งกว่านั้นนะคะระบบตำรวจ สืบทอดไปถึงลูกถึงหลาน
อืม
คือ ลูกตำรวจอะ
อืม
ก็วันนี้ฉันเป็นลูกตำรวจอะทำไมอะจะไปตีหัวหมาฆ่าคน เราก็อาจจะแบบได้ยินข่าวเยอะ ลูกตำรวจยิงคนไม่ผิด
คือลูกตำรวจยังไม่ทันเป็นตำรวจก็เริ่มเริ่มวางมาดแล้ว
ใช่
เออ
ขอโทษนะคะกูลูกตำรวจเว้ยเออลูกฉันเป็น
ก็พ่อฉันเป็นตำรวจนี่
อ๋อ
ตำรวจแล้วก็มีการ
กูลูกตำรวจเว้ย
อ่าโพสต์ลงโซเชียล ต่างๆ ก็ไม่ได้ถูกจับนี่คะพอดีว่าเป็นลูกตำรวจโพสต์อย่างนี้ต้องการอะไรจากสังคม
อืมอืม
คือต้องการประกาศศักดาใช่ไหมคะว่า
มีอยู่นะครับมีอยู่สิ่งนี้มีอยู่ในสังคม
อ่าว่าพ่อเป็นตำรวจ ไม่มีคนเอาผิดได้
อ่าอ่า นี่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 อ่าโพสต์กัน่ให้เห็นก็ว่าไป
ใช จะจะ
เชษครับเชษในฐานะที่เชษได้เจอกับการกระทำนะฮะคิดยังไงวิเคราะห์ยังไงครับว่า ทำไมเวลาย้ายตำรวจเออวิ่งโยกย้ายทำไมต้องใช้เงินใช้ทองทำไมความตึงเครียดถึงอยู่บนโรงพักอ่าในฐานะ ผู้ ผู้ที่รับ
เอ่อคือในส่วนของผมเนี่ยครับผมคิดว่าคือผมอยู่วัดมาก่อน ตอนนี้ผมโดนจับเนี่ยผมเป็นเป็นคนขับรถให้เจ้าอาวาสผมอยู่วัดมาหกเดือนนะครับ
อืม ครับ
ผมมองในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลัก
ครับ
ในสิ่งที่เราดำรงไว้นะครับ ก็คือในเรื่องของจรรยาบรรณของวินัยวิชาชีพนะครับ ถ้าเกิดทำดีแล้วนะครับ ยังไงมันก็ต้องมีผลดีตอบรับกลับมาบ้าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณจะไปวิ่งเต้นคุณจะเสียเงินนะครับ อนาคตยังไงคุณก็อยู่อย่างไม่มีความสุขหรอกครับ
ครับ
มันเป็นเวรเป็นกรรมติดตัว คุณไม่โดนลูกหลานคุณโดนครอบครัวคุณโดนแน่นอน
ครับ
อย่างน้อยๆนะครับ
ไม่หายสับสูญนะกรรมเนี้ย
ครับก็ไม่หายสับสูญครับกรรมดีกับกรรมชั่วแยกกันนะครับ
ครับ
คุณจะทำดีเท่าไหร่มันก็ลบล้างกรรมชั่วไม่ได้ คุณจะทำชั่วเท่าไหร่คุณจะทำดีทีหลังมันก็ไม่ทันเสียแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่าง มีเหตุมีผล ผมเล็งเห็นตรงนี้เป็นหลัก
ครับ
นะครับอยากให้เขาได้สำนึก ถ้าเกิดสำนึกวันนี้มันก็ยังทัน
ครับ
นะครับดีกว่ามันจะเสียไปเรื่อยๆนะครับผม
อ่า ครับครับอ่าพี่ทินครับสั้นๆมีอะไรจะฝากเชิญฮะ
ครับผม
อยากฝากว่า จับคนที่ บริสุทธิ์ ที่ไม่เคยได้ทำนึกถึงลูกเมียเขาจะอยู่ทุกข์ลำบากยังไงจะได้เรียนก็ไม่ได้เรียนจะมีกินหรือไม่มีกินขอให้เขาคิดตรงนี้บ้างค่ะ
พ่อก็จากโลกนี้ไปแล้ว
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มีความหมายนะครับวันกองทัพไทยนะครับเราได้อยากเห็น เราอยากเห็นกองทัพในประเทศมีสามกองทัพกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือ แล้วก็ตำรวจเป็นพลเรือนนะครับไม่ใช่กองทัพเพื่อที่จะทำงานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างท่วนทั่ว แล้วก็ตอบสนองกับสังคมสมัยใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะครับขอบพระคุณครับ ลารายการเลยครับ